ค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทย FC ของแม่รักทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้คุณแม่มีผ้าคลุมไหล่ค่ะ ค่ะ 1,250 บาทนะคะ ผ้าคลุมไหล่นะคะ ค่ะเป็นงาน ค่ะความยาว 2 เมตรนะคะ ช่วงนี้อากาศหนาวอากาศเย็นค่ะ ท่านจะเอาไปเป็นของขวัญของฝากก็เหมาะสมนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,250 บาทนะคะ ผ้าคลุมไหล่ชายคุยหน้านางยกขีดชายคุยหน้านาง5ตะกอค่ะ ลายลูกแก้วค่ะ 1,250 บาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ผืนนี้เป็นสีครามนะคะ ขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ค่ะ ช่วงนี้ค่ะ อากาศเย็นนะคะ ผ้าคลุมไหล่มีนะคะ 1,250 บาทค่ะ ชายคุยหน้านาง5ตะกอผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะ ตัดเสื้อได้ตัวหนึ่งนะคะ 1,250 บาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ 1,250 บาทค่ะ เป็นผ้าคลุมไหล่นะคะ ค่ะเอาไปเป็นของขวัญของฝากก็เหมาะสมนะคะ ใกล้จะปีใหม่ก็มองหาของขวัญของฝากไปฝากญาติค่ะ 1,250 บาทค่ะ ชายคุยหน้านาง5ตะกอนะคะ 1,250 บาทเป็นลายค่ะ ยกขีดลายลูกแก้วค่ะ ชายคุยหน้านาง5ตะกอผืนผ้าผืนนี้ออกสีน้ำเงินนะคะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางความยาว2 เมตรค่ะ คลุมไหล่ชายคุยนะคะ หน้านางค่ะ 1,250 บาทนะคะ ไม่รวมค่าส่งนะคะ ค่ะสนใจโทรบอกโทรทักโทรแจ้งคุณแม่ค่ะ 1,250 บาทผ้าชายคุยหน้านาง5ตะกอค่ะ นี่ก็เป็นยกฉัตรนะคะ ช้างฉัตรค่ะได้รวงข้าวค่ะ ค่ะช่วงกลางนี้ค่ะเป็นสีกรมนะคะ ม่วงค่ะ ม่วงเปลือกมังคุดนะคะเปลือกมังคุดสุกเข้มนะคะ ชายคุยหน้านาง5ตะกอค่ะ ความยาว2 เมตรนะคะ ราคาอยู่ที่ 1,250 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนดูดีดูเด่นทุกผืนค่ะ 1,250 บาท สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะเขาเรียกว่ายกฉัตรค่ะ ผ้ายกฉัตรนะคะ ค่ะ 1,250 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ 1,250 บาทค่ะ เป็นผ้าคลุมไหล่นะคะ พวกนี้เป็นผ้าคลุมไหล่ค่ะ ค่ะ 1,250 บาทนี่ก็สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ อันนี้ก็เขาเรียกว่าปราสาทนะคะ ปราสาทหลวงค่ะ 1,250 บาท สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ ชายคุยหน้านางห้าตะกอยกขิดชายคุยหน้านางห้าตะกอนะคะ ค่ะเป็นผ้าคลุมไหล่ค่ะ ช่วงนี้อากาศหนาวเย็นนะคะ ท่านจะไปเป็นของขวัญของฝากก็เหมาะสมนะคะ ดูดีดูเด่นมากค่ะ ชายคุยหน้านางห้าตะกอค่ะ ผืนนี้ 1,250 บาทเป็นราคาที่เบามากนะคะ ถูกมากค่ะ 1,250 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ ค่ะ 1,250 บาท สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะรหัส9นะคะ ก็เรียกว่า ค่ะปราสาทหลวงค่ะ ลายปราสาทหลวงค่ะ ค่ะพื้นผ้าออกเป็นสีแดงคลั่งนะคะ ชายคุยหน้านางห้าตะกอความยาวอยู่ที่2 เมตรค่ะ เป็นผ้าคลุมไหล่นะคะ หรือจะเป็นผ้าสบายก็เหมาะสมแล้วแต่ค่ะ แล้วแต่พ่อๆแล้วแต่แม่ๆทุกท่านนะคะ จะเหมาะสมใช้แบบไหนก็ช่วงนี้เป็นผ้าคลุมไหล่อย่าดีที่สุดนะคะ ค่ะขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ค่ะ พกติดตัวไม่หนักกระเป๋านะคะ เบามากค่ะ อยู่ที่ราคา 1,250 บาทค่ะ ค่ะผืนนี้เป็นสีน้ำเงินสดนะคะ นี่ก็สวยค่ะ ยกฉัตรค่ะรวงข้าวค่ะ ค่ะส่วนมากเป็นหมู่บ้านนี้ค่ะ เป็นหมู่บ้านนี้เป็นทำผ้าไหมนะคะ ค่ะเป็นหมู่บ้านทำผ้าไหมค่ะ เป็นหมู่บ้านที่ ค่ะเป็นทำลายพวกนี้ค่ะ ค่ะจะเป็นบางหมู่บ้านนะคะ หมู่บ้านไหนที่ทำพวกนี้ก็คือทำแต่พวกนี้นะคะ 1,250 บาทนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ 1,250 บาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีความยาว2 เมตรค่ะ ชายคุยหน้านางห้าตะกอเป็นผ้าคลุมไหล่นะคะ ค่ะราคา 1,250 บาทค่ะ ท่านจะไปเป็นของขวัญของฝากก็เหมาะสมนะคะ ยกขีดลายลูกแก้วค่ะ ค่ะเหมาะสมค่ะ ค่ะเป็นของขวัญช่วงปีใหม่ก็มองดูของขวัญให้กับเพื่อนๆของเราเพื่อนสนิทมิตรแท้ของเราก็ ค่ะราคานี้ก็เหมาะสมนะคะ 1,250 บาทค่ะ อันนี้ลายนี้ค่ะเขาเรียกว่าลายเป็นสีครามนะคะ สีครามก็เนื้อผ้าแน่นมากค่ะ ค่ะสีครามนี้ก็เป็นสีธรรมชาตินะคะ ย้อมจากครามค่ะ ครามคือเกิดจากธรรมชาติค่ะ 1,250 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ 1,250 บาทนะคะ หอฉัตรสวยมากค่ะ สวยมากก็จะมัดหมี่เป็นลายหอฉัตรนะคะ ค่ะ 1,250 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนยกขีดลายลูกแก้วค่ะ สีครามนี่ค่ะ คือสีธรรมชาติค่ะ เป็นครามนะคะ เนื้อผ้าแน่นมากค่ะ เนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ ความยาว 2 เมตรกว้าง 1 เมตรมาตรฐานของผืนผ้านะคะ ชายครุยหน้านาง 5 ตะกอค่ะ ยกขีดลายลูกแก้วนะคะ 1,250 บาทค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ 1,250 บาทค่ะ ชายคุยหน้านาง 5 ตะกอนะคะ 1,250 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ 1,250 บาท ชายคุยหน้านาง 5 ตะกอค่ะ ค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,250 บาทนะคะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ เป็นผ้าชายคุยหน้านาง เอาไปเป็นของขวัญของฝากค่ะ ใกล้จะปีใหม่เลยนะคะ มองดูของสวยๆงามๆค่ะ คลุมไหล่ชายคุยนะคะ ยกขีดลายลูกแก้วค่ะ 1,250 บาทเป็นราคาที่ถูกมากค่ะ เป็นราคาที่โปรนะคะ ค่ะ 1,250 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนเด่นทุกผืนค่ะ เป็นผ้าคลุมไหล่นะคะ ค่ะ ยกขีดชายคุยหน้านาง 5 ตะกอค่ะ 1,250 บาทค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอบคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจมาตลอดบุญรักษาพระคุ้มครอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ